ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับผมมีเมนูบ้านๆมานำเสนอนะครับวันนี้เป็นเมนูแซ่บๆทำง่ายๆนะครับมะเขือยาวนะครับ มะเขือยาวสีม่วง ผลไม้สีม่วงก็ไม่ผลดีกับเขานะครับ ผมจะทำเมนูตำมะเขือยาวนะครับแต่ว่าไฮไลท์ของงานคือเห็ดถอบครับ ตำมะเขือยาวใส่เห็ดถอบบ่เคยมีที่ไหนทำแน่นอน <laughs> ตำมะเขือยาวใส่เห็ดถอบเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันครับหอมแดง ต้องใช้พริกสีฟ้าพริกชี้ฟ้าสีแดงเพราะว่าจะเพิ่มสีสันนะครับแล้วก็กระเทียมหัวหนึ่ง มีน้ำปลาร้าและขาดไม่ได้คือ ผักหอมด่วนหรือว่าสะระแหน่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับมะเขือยาวบ้านๆของเลยนะครับซุปมะเขือยาวหรือตำมะเขือนะครับ ก็เมนูนี้ผมยังไม่เคยทำเลยไม่เคยทำออก YouTube มาดูครับแล้วก็แต่ความแปลกก็คือเห็ดเผาะเดี๋ยวให้ดูมันจะอาจจะมืด นี่ครับ ขาวทุกลูกเลยนะกิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับกิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ก็ห้าสิบบาทมะเขือยาวยี่สิบบาทที่เหลือเรามีในบ้านนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เอา เห็ดเนี่ยไปล้างให้สะอาดเลยนะครับแล้วไปต้มจนสุกแล้วก็เอามะเขือเนี่ยไปเผา ครับ มะเขือเผา <laughs> แล้วก็พริกคนนี้ก็ไปย่างไฟนะครับ ครับผมถ้าจะให้อร่อยก็ต้องมาย่างไฟนะครับจะไปเผาแก๊สหรือว่าอบนี่มันกับอร่อยนะครับ เมนูบ้านๆแต่ว่าอร่อย นะแล้วผมใส่เห็ดถอบด้วย นี่ครับ ย่างไฟอ่อนๆมันกลับไปตลอดนะครับคือมันจนมันนุ่มอ่ะจนคือมันนุ่มนะครับมะเขือยาวนี่เอาไปผัดก็อร่อยนะครับผัดใส่ใบโหระพาผัดใส่หมูบดนะครับ อ่านี่ครับย่างไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนมันสุกถึงข้างในนะครับ วันนี้มีสองเมนูครับเดี๋ยวรอนาเลมาตัว ผมมีเมนูอุบไปก่อนต้องรอติดตามครับ นี่ครับ อลังการไปเอาไก่ถึงอำเภอดอยหลวง นะครับ ใช้เวลาย่างไปเรื่อยๆครับ ครับย่างแป๊บเดียวสีก็เริ่มเปลี่ยนนะครับบรรยากาศตอนเย็นอากาศดีมากนะครับวันนี้ก็นั่งทำเมนูไปเรื่อยๆครับ โอ้นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาพริกกระเทียม มาย่างไฟอ่อนๆต่อนะครับ เมนูมะเขือเผา รอติดตามต่อไปเรื่อยๆครับ ครับผมโอ้ย่างแป๊บเดียวก็เริ่มหอมแล้วครับให้มันสุกถึงข้างในนะครับนี่ครับ กลับมาดูโอ้โหนี่แล้วก็พริก ใส่หอมแดงเยอะๆมันถึงจะอร่อยพริกก็ต้องพริกสีฟ้าสีแดงทำให้สีสันของมัน ดูน่ากินนะครับนี่นี่ครับ แต่ว่าขาดไปคือต้องผักสะระแหน่นะ ชุบ ครับรอติดตามนะครับ ครับ น่าจะได้ตีนะครับเวลาย่างวันนี้ครับจุ๊บมันนุ่มเลยนะมันนุ่มจุ๊บนี่ครับ มันนุ่มแล้วครับ เนี่ยมันนุ่มหมดแล้วก็ถือว่าสุกนะครับ ถ้ามันนุ่มนะครับ จากแข็งๆนะเป็นนุ่มๆนี่ก็คือว่า นี่สุกแล้วครับก็เหลือแต่อ่า กระเทียมกับหอมแดงเราใส่หอมแดงเยอะๆอร่อย พริกนี่ก็พอประมาณนะครับ รอให้มันเย็นๆแล้วก็ลืบออกมาแล้วก็ผมจะใส่ปลาทูแล้วใส่เห็ดถอบปลาทู เมนูนี้อลังการครับเราติดตามนะครับ ครับผมมันจะอร่อยขนาดไหนลองคิดดูนะครับมีปลาทูสองตัวครับ ปลาทูเห็ดเผาะ นะโอ้โหเมนูวันนี้ครับ เป็นเมนูบ้านๆแต่ว่าต้องรอติดตามครับผมว่ามันน่าจะน่ากินมากเลยนะครับปลาทูสองตัวครับ แค่ครับปลาทูมาดูก่อนโอ้โหน่ากินแล้วสุดยอดนะครับกินเฉยๆน้ำน้ำพริกปลาทูนี่ก็อร่อยแล้วนะครับนี่ครับ ปลาทูนะครับ ย่างไอหอมแดงให้หอมๆเมื่อมันบีบจนน่วมเลยนะครับ โอ้น่ากินมากๆเลยครับ นี่ครับ เตรียมวัตถุดิบของเราเตรียมพร้อมแล้วนะครับลุงเด่นก็จะขอตัวแกะ แกะลืบอ่า เป็นห้องมาลืบอย่างลืบเปลือกมันออกครับเอาแต่เอาแต่ชิ้นข้างในมันนะครับคือมันขาวๆเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวลองลืบมาดูนะครับ นี่ เราลืบลืบออกเอาเปลือกเปลือกมันออกมาข้างในมันก็เป็นขาวๆครับ มันมีคลิปที่ผมไปเอาหาพี่เต้นะพี่เต้แกเอา หั่นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาพริกหม่าล่าทาชีกินเป็นเส้นๆโอ้หวานดีอร่อยมากเลยครับ เนี่ยมันใหม่ๆมันหวานดีครับ แกะลืบออกให้กินหมดเลยนะครับ นี่ครับ เขือม่วง แต่ว่าเวลาย่างมามันหายม่วงหมดนะครับจึ๊บ อ่ะนี่ครับใช้เวลาลืบมันออกแป๊บหนึ่งครับ เอามีดตัดหัวเลยแล้วก็ลืบออกแป๊บเดียวครับ ครับผมนี่ครับโอ้โหนี่ครับ แกะมาแกะหอมแดงแกะพริกนะปลาทูเราเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวมาดูเห็ดถอบผมแป๊บหนึ่ง เห็ดถอบนี่ เอาไปต้มจนสุกกันนะครับเดี๋ยวผมพาให้ดูพาเห็ดถอบมาดูแป๊บหนึ่ง ครับ เห็ดถอบ ขาวแน่นอนนะเห็ดถอบไปนะชุบ คนขายบอกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขาวโอ้โหขายขี้หน้าผมอย่างมาก <laughs> นี่ครับลองแกะนี่ดูจุ๊บ โอ้ยขายขี้หน้าไหมเออ พอประมาณครับ แหมเดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อย คนขายบอกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขาวนะพี่ เออนี่ครับขาวพอได้ หวานกรอบกรุบกรุบเดี๋ยวนะโฟกัสให้ดูแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับถือว่าโอเคอยู่อะ แต่ไม่เหมือนที่เขาโฆษณาไว้อะ หั่นหั่นหน่อยก็ดีครับหั่นปื้ดให้มันขาด โอ้ยดำว่ะ ดำกับอร่อยครับ กิโลละสี่ร้อยห้าสิบจุ๊บ โอ้นี่ขาวนี่นี่แล้วขาวแบบนี้นะครับ เขาบอกพี่ขาวเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออขาวจริงครับขาวจริง ไอ้ลูกตะกี้มันขายขี้หน้าชุบ นี่ หั่นหั่นแป๊บหนึ่งครับแต่เราจัดการตำ โอ้ ใส่ปลาทู ใส่อ่าเห็ดถอบครับบาอร่อยเข้าไป จุ๊บนี่ครับขาวๆอยู่ขาวอยู่ครับ ขอตัวบาสแป๊บนึงครับ ผมมาแล้วครับนาเหล่มาหามือกล้องมาขึ้นแล้วนะ
เออ
ผมเตรียมไว้ละ
อ่าครับ
มะเขือ อ่ากระเทียมหอมแดงมะเขือเผา
อันนี้เมนู เออซุปมะเขือเนาะ
เมนูนี้ครับใส่พริกลงไปก่อน บ่ใส่เกลือก็ได้เนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวผมจะใส่น้ำปลาร้าแทน
ครับผม เออใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
ครับอ่าหอมแดงลงไปก่อนโขลกมันพอละเอียด
เพื่อมันลูก
แต่ว่าที่บ่เคยเห็นพ่อนาเหล่จะใส่เห็ดถอบไหม
เออบ่เคยบ่
นี่ห้าสิบบาทนะเนี่ย
ห้าสิบบาทโอ้โห
อ้อนใจไง
ลูกตกลูกละบาทกว่าแล้วมั้งเนี่ย
พูดนะครับ
เอ้ยใหญ่กว่าหัวไม่ขีดไฟว่านะ
โอ้ยน่ากิน
นี่แหละมันตามกระแส เนี่ย
กิโลสี่ร้อยห้าสิบ แพงเหลือจิ้นงัวกันเลยว่ารอนั่นเอาเอาซื้อจิ้นมาลาบดีกว่านั่นเลยเนาะ
โอ้ <laughs>
ครับ จิ้นงัวสามร้อยไปกินกินจิ้นลาบดีกว่า เนี่ย
เอาละกินกินเลย
เวลาตำเนี่ยเวลาต้องใช้พริกสีพริกแดงหน่อย
ครับ
เพราะว่ามันจะ สีสันของซุปมะเขือเขาจะได้ดูน่ากินครับ
ครับ อันนี้ต้องใส่พวกสะระแหน่อะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ
โอ้เป็นหัวใจรักมันเลยครับ
เออต้องมีสะระแหน่ด้วยเนาะเนี่ย
แล้วก็นี่ มันจะบาลอยจะได้ปัดทู
โอ้ยตัวละ
ขนาดวันนี้ซุปมะเขือเส้นเกือบสองร้อยนะ
<laughs> แค่ปลาทูสองตัวเนี่ยนะ
ปลาทูนี่ก็หกสิบบาทแล้วครับ
ไม่เป็นไรขอให้อร่อย
กลางมันเยอะแต่ว่ามันอร่อย
กินเพื่อความอร่อยด้วยอืม
แต่ว่ามันซื้อมาหลายวันแล้วปลาทูนี่ซื้อมาสามวันแล้วครับ ซื้อมาทอดแล้วก็ลืมกิน แต่ยังสดๆอยู่นะเอามาย่างไฟหอมๆนี่
อืม
เอากลางมันออกให้เยอะที่สุด
ก็นายเลย
แกะคีบหลังมันออกเนาะ
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวทิ้งวางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้ ครับเอาแต่เนื้อปลาทู
แต่เด็กๆนี่ควักตาลกินก้อนเราลูกเน้นเนี่ย
ใช่
<laughs>
ใส่ปลาทูตัวเดียวพอเห็นตัวไว้ออเดอร์ออเดอร์ข้าง
ครับผม
ครับ ใส่ไปแล้วครับ
ครับ
โอ้นั่นเลยซุ้มหอมหน่อยแล้ว
อื
เดี๋ยวไปคลุกนะครับ
มแดงฉานเลย
คลุก
พริกแดง ครับผม
ใส่ปลาทูเป็นตัว ใส่พริกไปประมาณยี่สิบเม็ด เราต้องเข้มข้น ใส่
มะเขือนี่ต้องเผาอย่างเดียวเนาะถ้าลวกถ้าต้มอะไรไม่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 อร่อยเนาะโรงเรียนเนาะ
เผา บะลำ ครับบะหอมครับ
ไม่หอม
เสร็จละอาจจะต้องใช้มีดหั่นหน่อยมั้ย
อืมต้องหั่น
หั่นหั่นหั่นกว่า
ต้องหั่นต้องต้องหั่นหน่อยนะเอา
หั่นไหม มีมีมีดก็เตรียมมาละ
หั่นหน่อยหั่นสามก็ยังดีกว่า
ชุบ
อืม
ชุบ
อืมครับ
หวานมากนะมะเขือใหม่ๆเนี่ยครับ
เขือเผา
เขือเผา จุบใส่ไปเลยแล้วก็ เจ็ดมือหน่อยใส่เห็ดเผาะไปเลย เดี๋ยวตอนตักเสิร์ฟจะให้ดูแต่ว่าเมนูไอ้สาระแหน่สำคัญที่สุดเลย
ครับผม อ่าต้องโรยหน้าด้วยสะระแหน่เนาะ
ครับ โอ้
เหยาะน้ำปลาร้า
โหนั่นเลยเห็นในโคกนี้จะ
อ่า อืมอืมอืมอ่าอ่าเดี๋ยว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 ผู้ชมผู้ชม
ยังดูหน่อย
อืมอันนี้ยังไม่สำเร็จนะครับเนี่ยยัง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 
นี่นะ ยางยางยางครับ เติมผงชูรสเติมน้ำปลาร้า
อืม
น้ำปลาไปหน่อย
ครับผมครับผม
แน่แน่ ยิ่งตำยิ่งหนืด มา ปลาร้าบ้านยายทันนี่สุดยอดแล้วครับ
ครับอื ม ต้องหมักเป็นปีๆนะครับนะปลาร้าเนี่ยเออ
ปลาร้า ปลาร้าอีสานแท้ๆอุ้ยปลาร้าอีสานแท้อุ้ยเห็ดถอบ ชิมเลย
อย่างน้อยต้องเป็นปีอะปลาร้าหมัก
ปลาร้ามา
อ่า
ใส่อีกนิดนึง
อืม
ครับ ใส่ใส่น้ำปลาไปเลยยิ่งจะยิ่งดีเติมผงปรุงรสผงชูรส
อื ม
ผงผงขาว ผงนัว
อืมครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนชาพอ
<laughs> ช้อนทาน
มันหวานจากปลาทูแล้ว
<laughs> อืม ครับผม
อื ม ครับ
อืม
สุดยอด
โอ้หอมกลิ่นปลาร้า
สุดยอดแล้วนะเด็ก
หอมกลิ่นปลาร้าอย่างนั้น อืม
สุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวแพนมาให้ดูหน่อย
อืม ครับผม
แพนกล้องมาดูหน่อย
อืม
โอ้โหดูเฉพาะในนี่นะครับนี่เราก็โรยหน้าด้วยเอ่อ
สะระแหน่เนาะ
สะระแหน่เดี๋ยวครับเดี๋ยวเช็ดจานแป๊บหนึ่ง อะไรมาเช็ดจาน
ชิดชูกัน
เอาผ้าเลยนะเอาเช็ดไปเลย มันเป็นผ้ามันนี่ จานสวยไหมเนี่ยตัก
อ่า
โชว์หน่อยครับ
ครับผม
ชุบ ใหญ่
อืมข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียว
เหนียวห่อนๆครับเวลาจะกินก็ต้อง
ห่อนๆเนี่ยต้อง
เสิร์ฟด้วย
อง องลงควายนอนยังลุงเด่นว่า
ครับองค์กลงควายนอน
เออ อืม
สะระแหน่เราโรยไปเลย
อืม
จัดหนักของเราไปมันเป็นเมนูบ้านทุ่งนะครับไม่ได้เลิศหรูแต่ว่า
ครับ
มีพริกจี่โรยหน้าสักหน่อย
ครับ โอ้พริกเดี๋ยวพริกไปเลยนะเดี๋ยวจีได้อะไรเน่ครับ
ครับผมครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะขอเอ่อ
แต่ในโอ้สวยงามด้วยลุงเด่น
ครับ ใส่เห็ดเผาะด้วย
<laughs> สวยทั้งหน้าอร่อยด้วยอ่าครับผม
อร่อยไปบ้านๆเดี๋ยวผมเอาช้อนมาจิ้มมาดูครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ครับกดรอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปหาช้อนก่อน ครับ
อืม
วันนี้โรงเรียนเสิร์ฟพร้อม
ผักแว่น
พักแว่นนะครับช่วงนี้เขาดูทำนาแล้วพักแว่นงามงามบอด
อืม
เออนี่ครับ แล้วก็ ตามมะเขือ เวลากินก็ต้องใช้ข้าวเหนียวอันนี้คือจิ้มนะนี่แค่จิ้มนะ
เออ
จิ้มแบบอุ้งโกลงควายนอนเดียวยังหวางพอแปลงข้าวเหนียวให้มันแปบๆแบนๆใหญ่ๆปุ๊บติดมือไปเลย
เดิบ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 กัน เออ หัวแม่มือกดเข้าไป
นี่ฮะ
แล้วก็ต้มองค์โล่งเข้าไป
อุ้งโกลงเข้าไป
อืมอืม
ใส่อันนี้กำ จิ้มก็คือจิ้มจิ้มก็ต้องเอาแบบจัดหนักเฮ้ย
อืม
นี่ครับ
อ่าควบ น้ำลายเยิ้มเลยคนถ่าย อื
อื
ม
ม ครับครับผมด้วย
อ่า
อืมอร่อยครับ เดี๋ยวจะให้ชอบเหมือนกันอืมเดี๋ยว ผมขอกระพักแหวนหน่อย
อืม
ครับอืม
ครับลุงเด่นเอ
จะไปเอาพิซซ่าหรือไปเอาอย่างมาแลกผมเนาะเอาติ๊กบ่เอาตาย
อ <laughs> ตอนนี้นะ <laughs> ตอนมาแรกยังอีนะ
เพราะ
<laughs> อ่า
ยอดครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยว ต้องรอที่คลิปนี้ขอจิ้มออเดอร์แต่ว่าคลิปนี้ครับคลิปต่อไป
อืมไก่ดำดำริ้วเลยนะ
ไก่ดำครับจะมีเมนูไหนต้องรอติดตามต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ
ครับผม
ก็เพื่อนๆลองไปทำดูครับง่ายๆแต่ผมว่า ใส่แค่ท็อปพอหมดแต่ครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับผม
ตำมะเขือ หมดแต่ครับ
ครับเดี๋ยวรอคลิปใหม่ครับสักครู่
ครับผม
เจอกันใหม่